สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องสยองขวัญมานำเสนอ ขอให้ทุกท่านเตรียมใจให้พร้อม เพราะเรื่องนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และลึกลับ ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางหรือเรื่องลี้ลับอะไรทั้งนั้น จนกระทั่งคืนนั้น คืนที่ผมต้องไปนอนเฝ้าเพื่อนที่โรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในนครปฐม โรงพยาบาลแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนมานานแล้ว ผู้คนในพื้นที่ต่างก็เล่าขานกันว่า ที่นี่เป็นแหล่งรวมของวิญญาณเร่ร่อนที่ยังคงวนเวียนอยู่ แต่นั่นก็เป็นแค่เรื่องเล่าสนุกๆของคนท้องถิ่นเท่านั้นในความคิดของผม จนกระทั่งคืนหนึ่ง เพื่อนของผมขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม และต้องเข้ารับการรักษาที่นี่ทำให้ผมได้สัมผัสกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวด้วยตัวเอง เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อเพื่อนของผมที่ชื่อเอก ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มจนต้องเย็บแผล และนอนพักดูอาการ ผมพาเขาไปส่งที่ห้องผู้ป่วยรวม แล้วก็บอกเขาว่า กูกลับไปอาบน้ำที่หอก่อนนะ พรุ่งนี้เช้าจะมาเยี่ยม แล้วจะเอาเสื้อผ้ามานอนเป็นเพื่อน วันต่อมาผมมาตามสัญญา เราคุยกันอย่างร่าเริงตามปกติ เพราะอาการของเขาไม่ได้น่าเป็นห่วง จึงบอกว่า มึงนอนคนเดียวได้ใช่ไหม งั้นกูกลับนะ เอกรีบจับมือผมไว้แน่น เฮ้ย นอนเป็นเพื่อนกูหน่อยดี นะนะนะ พรุ่งนี้หมอคงให้ออกแล้ว ผมจึงตกลง นอนก็คือนอน พอตกกลางคืน ผมปูที่นอนปิกนิกที่เตรียมมาเพื่อจะนอนที่พื้นข้างเตียงเขา แต่เอกรีบพูดขึ้นร้อนรน มึง เดี๋ยวดึกๆพอพยาบาลไม่เข้าตรวจแล้ว มึงขึ้นมานอนกับกูบนเตียงนี่ ผมรู้สึกแปลกใจ ไม่เอา จะให้นอนเบียดกันทำไมวะ กูเอาที่นอนมาแล้ว เดี๋ยวนอนพื้น เขาปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่เอานะ นอนกับกูนะ นะนะนะ ผมปฏิเสธอีก ไม่เอา กูจะปูที่นอนแล้ว ง่วง ทันใดนั้นเขาดึงมือผมไว้แน่น งั้นมึงนั่งหลับข้างๆเตียงกูนะเพื่อน นะนะ ผมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ จึงจี้ถามตรงๆ มึงเป็นห่าอะไรของมึง เล่ามา มีอะไร เอกพูดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน เมื่อคืนกูนอนไม่หลับเลย เหมือนมีหนูหรือแมลงอะไรไม่รู้ใต้เตียง เสียงมันดังตลอดทั้งคืน บางทีก็ชนขาเตียงจนสั่นไปหมด ผมก้มลงมองใต้เตียง ไม่มีอะไร นอกจากความมืดที่ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตใดๆ ผมบอกให้เพื่อนเลิกคิดมาก และสุดท้ายก็ยอมนั่งหลับข้างเตียงเขา แต่ความง่วงเอาชนะความอึดอัดไปไม่นาน ผมฟุบหน้าลงกับที่นอนและหลับไป ผมรู้สึกตัวอีกทีเมื่อปวดหลัง คงเพราะก้มนอนนานเกินไป ผมตัดสินใจปูที่นอนพื้นเอง คราวนี้หันไปมองเอก เขาหลับสบาย กรนเบาๆ แต่ทันใดนั้น เสียง แกรก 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 ดังมาจากใต้เตียง เหมือนหนูหรือตัวอะไรบางอย่างกำลังเอาฟันแทะแทะอะไรบางอย่างอยู่ ผมลืมตา หันไปมองใต้เตียง เจอต้นตอเสียงจริงๆ มันไม่ใช่หนู ในความมืดสลัวใต้เตียง ผมมองเห็นมือซีดขาวข้างหนึ่งกำลังขูดขีดพื้นไม้ นิ้วเรียวยาวและผอมแห้งจนเห็นกระดูกกำลังเกาไปตามพื้นด้วยเล็บยาวดำมืด เสียง แกรก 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 มาจากเล็บพวกนี้เอง ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านขึ้นจากพื้นเตียง ตัวผมแข็งทื่อราวกับถูกสาป ความตกใจทำให้ผมผุดลุกขึ้น รีบปลุกเอกที่หลับอยู่ ปรากฏว่าเขาลืมตาอยู่แล้ว มึงเห็นหนูใช่ไหม กูได้ยินเสียงมันแทะอะไรอีกแล้ว ผมตอบเสียงสั่น เออ แต่มันไม่ใช่หนูอ่ะ มึงลุกไหวไหม เรารีบคว้าเสาน้ำเกลือ จูงกันออกมานั่งเฝ้าห้องพยาบาล พยาบาลถามด้วยความแปลกใจ คุณ ทำไมมานั่งตรงนี้ กลับไปนอนที่เตียงได้แล้วค่ะ ผมยืนยันหนักแน่น ไม่ไปครับ ผมจะนั่งตรงนี้จนเช้า พยาบาลพยายามไล่หลายครั้ง จนสุดท้ายผมยอมกลับไปที่เตียง คราวนี้บอกเอก มึงนอนบนเตียงเถอะ ส่วนกูจะนั่งบนเตียงกับมึง คืนนั้นผมนั่งสับผงกอยู่ข้างเตียง เสียง แกรก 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 ยังดังเป็นระยะระยะ เหมือนมันรอคอยอะไรบางอย่าง รุ่งเช้า หมอสั่งให้เอกออกจากโรงพยาบาล เราสองคนรีบเก็บของออกจากที่นั่นโดยไม่คิดจะหันหลังกลับ ขากลับเอกถาม มึงเป็นอะไรวะ เล่าให้กูฟังหน่อย ผมหายใจเข้าลึกๆ เล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง เสียงที่มึงได้ยินไม่ใช่หนู แต่มันเป็นเล็บของคนแก่ผมขาวงอก ใส่ชุดคนไข้ผอมซีดกำลังนั่งเกาพื้นอยู่ใต้เตียงมึง เอกหน้าซีดทันที กูว่าแล้วว่ามันไม่ใช่แค่หนู รุ่นพี่คนหนึ่งก็เคยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เขาปวดท้องและถูกเข็นรถเข็นรอหมอ รถเข็นว่าวเปล่ากลับเคลื่อนเอง วนไปวนมาเหมือนมีใครเล่นสนุก เสียง เอียด เอียด ดังทั่วความเงียบสงัด อาการปวดหายไปทันที ประสบการณ์นี้ฝังลึกในความทรงจำ ผมเข้าใจแล้ว ว่าทำไมโรงพยาบาลนี้ต้องปิดตัวลง ไม่ใช่เพราะขาดผู้ใช้บริการ แต่เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในกำแพงและใต้เตียงผู้ป่วย ที่ไม่ว่าใครก็ไม่อยากพบ และนี่คือสิ่งที่ผมเรียนรู้จากโรงพยาบาลเฮียนในนครปฐม บางครั้ง สิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็สอนให้เราใส่ใจคนรอดตัวทำดี และตระหนักถึงกรรมของตัวเอง ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ในตอนต่อๆไป
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ฉันมีเรื่องสยองขวัญจากประสบการณ์จริงของฉันเองมานำเสนอ เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยที่ฉันยังต้องตามสามีไปอยู่กับเขา สามีของฉันรับราชการกรมป่าไม้ และต้องไปประจำอยู่ตามหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก บ้านพักเก่าทรุดโทรมและเงียบสงัดมาก ครั้งหนึ่ง สามีต้องย้ายไปประจำหน่วยป่าทางภาคใต้ หน่วยนี้ตั้งอยู่บนทางขึ้นเขา ห่างจากตัวจังหวัดกว่า 20 กิโลเมตร ริมถนนตรงหน้าเป็นโค้งหักศอกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก วันแรกที่ย้ายมา ฉันเดินดูรอบๆหน่วย แล้วสะดุดตากับเศษซากชิ้นส่วนรถนานาชนิด มีหญ้าปกคลุมเต็มไปหมด คาดว่าถูกทิ้งมานานหลายปี ที่นี่มีลูกจ้างชั่วคราวและข้าราชการประจำอยู่ กลางคืนจะมีเวรเฝ้าสำนักงานเพียงคนเดียว ฉันที่มาอยู่วันแรกก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเลย เพราะได้ข่าวมาก่อนว่าที่นี่ผีดุมาก ตอนค่ำๆก่อนนอน ฉันจะสวดมนต์ทุกคืน เช้าก็ไปใส่บาตรกรวดน้ำ วันพระก็ไปวัดตรงทางขึ้นเขาเสมอ สามีไม่ค่อยอยู่ไปราชการบ่อย ฉันอยู่กับลูกสาวเล็กๆ2 คน ฉันมักบอกกับตัวเองและลูกๆเสมอว่า อย่ามาให้เห็นนะ ถ้ามาขอให้มาดีๆนะ บ้านที่เราอยู่เป็นบ้านไม้2 ชั้น เสียงสยองเริ่มเกิดขึ้นทันทีหลังย้ายมา ฉันมักจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดตลอด โดยที่เปิดออกไปดูก็ไม่มีใคร ครั้งหนึ่ง ฉันถามลูกสาว ลูก หนูได้ยินเสียงบันไดไหม ลูกสาวสั่นหน้า หนูไม่เห็นใครเลยแม่ ตอนแรกฉันกลัวมาก แต่มาชิน คิดเสียว่าอาจเป็นวิญญาณที่มาดูแลเรา เพราะเราทำบุญกรวดน้ำให้ทุกวัน ทุกครั้งที่พวกเขามาจะมีสัญญาณมาก่อน คือจิ้งจกทั้งบ้านพร้อมใจกันร้องเซ็งแซ่ สักพักก็จะมีเสียงคนเดินขึ้นบันไดตามมาดัง เอียด อาร์ต ช้าๆ เดินมาหยุดหน้าห้องฉัน สักพักก็เดินลงไป แล้วกลับขึ้นมาอีกแบบนี้ สังเกตได้ว่าพวกเขาจะมาเฉพาะวันโกนเท่านั้น ถัดจากบ้านพักเรามีบ้านสองชั้นอีกหลัง และต่อไปสุดท้ายอยู่ติดเชิงเขา เป็นเรือนไม้ห้องแถวมีประมาณ10 ห้อง เป็นเรือนของลูกจ้างชั่วคราวและครอบครัว วันหนึ่ง เวรที่เฝ้าสำนักงานวิ่งมาทุบประตูหน้าบ้านฉัน ตะโกนเสียงดัง เจ๊ เปิดประตูให้ผมหน่อย ฉันตกใจ รีบอุ้มลูกลงไปเปิดประตู เกิดอะไรขึ้นคะ เขานั่งตัวสั่น พูดเสียงเบาๆ ผีหลอกครับเจ๊ ผมไม่ไหวแล้วครับ ฉันให้เขาค่อยๆเล่า เขาก็บอกว่า เมื่อคืนมีผู้ชาย3 คนมาเคาะประตูสำนักงาน ตอนแรกคิดว่ามาถามทาง แต่ไม่มีรถ แล้วมากันยังไง เขาบอกต่อด้วยความกลัวสุดขีด ผมมองดูดีๆ เสื้อผ้าพวกเขาขาดหมด ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล หน้าพวกเขาไม่เหมือนคนแล้วเจ๊ ผมวิ่งมาที่นี่เลยครับ ตั้งแต่คืนนั้นเขาไม่กล้าอยู่ที่สำนักงานอีกเลย ต้องไปนอนที่ระเบียงหน้าห้องฉัน หลายเดือนต่อมา เขาลาออก เพราะบอกว่าที่นี่เฮี้ยนเกินไป วันหนึ่ง สามีพาฉันและลูกไปเยี่ยมญาติหนึ่งคืน พอกลับมาช่วงสายๆ เห็นคนในสำนักงานจับกลุ่มคุยกันอยู่ ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกจ้างคนนั้นเล่าอย่างตื่นเต้น เมื่อคืนแฟนผมมานอนด้วย พอตี 3เขาตื่นเข้าห้องน้ำ เห็นรถกระบะจอดที่หน้าบ้าน มีคนแก่ ลูกเล็ก เด็กแดง จูงกันลงจากรถ ยืนเต็มหน้าบ้านเลยครับ ฉันรู้สึกหนาวไปทั้งตัว แล้วเป็นยังไงต่อคะ เขาเล่าต่อ ตี 5แฟนผมปลุก ตื่นมาไม่เห็นรถหัวหน้า แต่บ้านยังล็อกแม่กุญแจอยู่ครับ พอไปดูก็จริง กุญแจยังแขวนอยู่ แฟนผมสติแตกเลย แสดงว่าที่เห็นไม่ใช่คนจริงๆ เขายังบอกอีกว่ากองซากรถข้างหน่วย บางครั้งออกมาหลอกกลางคืน เพราะสมัยก่อนถนนสายนี้ขึ้นเขาและถึงตัวจังหวัดมีอยู่สายเดียว และทางคดเคี้ยวมากๆ รถคว่ำบ่อย มีผู้รอดตายหลายคนเล่าว่าเห็นงูตัวใหญ่มากๆ นอนพาดถนนจึงเหยียบเบรกกระทันหันทำให้รถคว่ำ เรื่องฝรั่งสองผัวเมียก็เกิดขึ้นจริง พวกเขามาเคาะสำนักงานตอนกลางคืน ไม่ใส่รองเท้า ตัวม่อมแม่ม ขอสถานที่พัก แต่พอไปตามคนมาช่วย หายไปแล้ว ครั้งหนึ่ง พวกเขามายืนโบกรถที่ทางโค้งกลางดึก เจ้าของกระบะรับไป พอถึงตัวจังหวัด พวกเขาก็หายไป ไม่มีใครเห็นอีก คนงานเก่าๆ เล่าว่าพวกฝรั่งสองผัวเมียคู่นี้ รถคว่ำตายมาหลายปีแล้ว และยังวนเวียนอยู่แถวซากรถจี๊ปข้างหน่วย พวกเขาคงไปไหนไม่ได้ น่าสงสารมาก เกือบทุกเวรที่มาเข้าเวรจะเห็นสิ่งเหล่านี้เกือบทุกคน ถ้าดึกๆเห็นคนอุ้มลูกจูงหลานเดินเข้ามา อย่าไปทัก พวกเขาคงไปไหนไม่ได้ ฉันได้แต่กรวดน้ำและภาวนา ให้ไปให้คนอื่นเห็นเธอ อย่ามาให้ฉันเห็นเลย ตลอดเกือบปีที่สามีรับราชการอยู่ที่นั่น ฉันไม่เคยเห็นพวกเขาเอง แต่เหตุการณ์ที่เล่ามานี้เกิดขึ้นจริงกับผู้คนที่อยู่รอบตัวฉัน ท่านผู้ฟังคะ เรื่องนี้ฟังแล้วขนหัวลุก แต่เกิดขึ้นกับฉันเอง คุณคิดว่ากลางคืนในป่าลึก ความเงียบและเงาสลัวจะซ่อนอะไรไว้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆ ปลอดภัย และมีความสุขทุกคืนที่หลับตาค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กต่างจังหวัด ชื่อประเคน หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าเคน ผมเพิ่งสอบเข้ามาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง และต้องมาหาห้องเช่าอยู่แถวแถวชุมชนมุสลิม ผมได้ห้องเล็กๆห้องหนึ่งอยู่กับเพื่อนชื่อต้น เป็นคนอีสานเหมือนกัน ตัวห้องแค่พอวางเตียงสองเตียงกับโต๊ะเล็กๆ พัดลมตัวหนึ่ง และหลอดไฟสีเหลืองที่ส่องสลัวสลัวตอนกลางคืน รอบๆชุมชนนี้เต็มไปด้วยมัสยิดใหญ่เล็กหลายแห่ง ทุกเช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ผมกับตุ้นมักจะได้ยินเสียงเรียกละหมาดแว่วๆลอยมาตามลม บางครั้งก็ผสมกับกลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นหอมของโรตี ชาชัก หรือแกงกะหรี่ที่แม่ค้าแถวนั้นทำขาย บรรยากาศมันดูสงบและแปลกใหม่สำหรับผม แต่ใครจะคิดล่ะครับ ว่าในความสงบแบบนั้น มันจะมีอะไรเฮี้ยนเฮี้ยนแฝงอยู่ คืนหนึ่ง หลังกลับมาจากเรียน ผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็นั่งอ่านหนังสือ ส่วนต้นนอนเล่นอยู่บนเตียง แต่ไม่นานผมก็เริ่มรู้สึกว่าเพื่อนมีอาการแปลกๆ เขาขยับตัวเกร็ง มือสั่น แขนขาตึงจนเหมือนโดนใครจับล็อกไว้ ผมรีบเข้าไปเขย่าต้น เรียก ต้น ต้น เป็นอย่างบ่มึง แต่สิ่งที่ได้ยินกลับมา ไม่ใช่เสียงเพื่อนผมเลยครับ มันเป็นเสียงแหบ ต่ำ เหมือนคนแก่ผสมกับเสียงผู้หญิง เสียงนั้นพูดว่า กูอยู่ที่นี่ก่อนมึง มึงมาอยู่ห้องของกู มึงไม่เคยขออนุญาตเลยสักคำ ตอนนั้นผมช็อกไปเลย ใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่ยังฝืนถามออกไปว่า ไอ้สัตว์ มึงเป็นใคร มึงมายุ่งอะไรกับเพื่อนกู เสียงในร่างต้นหัวเราะเบาๆ ก่อนตอบกลับมา <laughs> กูหิว กูหิวจนจะกินทุกอย่าง มึงอย่ามาขวางกู ผมพยายามตั้งสติ หยิบพระเครื่องที่แขนคอออกมา จับใส่มือเพื่อน พร้อมสวดนะโมตัสสะซ้ำๆ แต่แทนที่มันจะอ่อนลง ร่างต้นกลับยิ่งดิ้นแรงขึ้น หัวสั่นกระแทกกับหัวเตียงดัง ตุบ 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 จนผมกลัวว่าเพื่อนจะบาดเจ็บ ผมตัดสินใจคุยกับผีตรงๆ นี่ห้องกู มึงจะอยู่ได้ยังไง กูเหนื่อย กูเรียน กูไม่อยากมีเรื่องกับมึง มึงออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ผีกลับตอบเสียงโหยหวน มึงคิดว่ากูจะกลัวพระของมึงเหรอ เสียงสวดของมึงกูก็ไม่กลัว กูอยู่ของกูได้ กูอยู่มานานแล้ว ไม่ทันขาดคำ เสียงขยอมประตู ดังขึ้น ตุบ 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 เสียงเหมือนใครใช้กำปั้นทุบหนักๆ เคาะตามจังหวะช้าๆ และผมยังได้ยินเสียงกระซิบลอดเข้ามา เคน เคน เปิดให้กูอยู่กับต้น กูอยู่กับต้น ตอนนั้นผมทั้งกลัวทั้งงง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ใจคิดว่าถ้าเปิดประตูออกไป มันจะมีใครยืนรออยู่หรือเปล่า ผมหันไปมองเพื่อน ร่างของต้นยังดิ้นตาเหลือก น้ำลายไหลออกจากมุมปาก เสียงครางแปลกๆดังออกมาเหมือนคนถูกบีบคอ ผมแทบหมดหนทางแล้ว จนในหัวแวบขึ้นมา มาม่าหมูสับ ใช่ครับ ผมจำได้ว่ามีมาม่าเหลืออยู่ห่อหนึ่งในตู้ ผมรีบไปต้มน้ำ ต้มมาม่า เทใส่จานร้อนๆ แล้วเอาไปวางตรงหน้าเพื่อนทันที กลิ่นหมูสับลอยฟุ้งเต็มห้องทันที ร่างต้นที่เมื่อกี้ยังดิ้นแรงชะงักกึก เหมือนถูกสะกดนิ่งไปเลย ผมเห็นมือของเขาสั่นๆ ยกขึ้นมาเหมือนจะปัด แต่ปัดไม่ออก เสียงในร่างนั้นพูดเบาๆ มึงเอาอะไรมาวางให้กู ผมตะโกนกลับไปทันที มาม่าหมูสับไงเว้ย ของต้องห้ามของมึงไง ทันใดนั้น ร่างเพื่อนผมกรีดร้องออกมาเสียงโหยหวน ใบหน้าเฮเก ปากสั่น ก่อนจะค่อยๆทรุดลงไปกับเตียง หายใจทีๆ แล้วก็กลับมาเป็นต้นเหมือนเดิม ผมนั่งหอบอยู่ข้างๆ ใจยังเต้นแรง มือเย็นเฉียบไปหมด แต่ก็ยังจับแขนเพื่อนแน่นๆ กลัวว่าผีจะกลับมาอีก คืนถัดมา ผมเตรียมการเต็มที่ครับ ผมซื้อแต่มาม่าหมูสับกากตุนเอาไว้เต็มห้อง จัดวางไว้ตามมุม ตามขอบหน้าต่าง ใต้เตียง ใกล้ประตู เผื่อว่ามันจะโผล่มาอีก ผมไม่ยอมให้เพื่อนโดนผีสิงอีกเด็ดขาด และมันก็จริงครับ ตกดึกเสียงเคาะประตูกลับมาอีก ตุบ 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 คราวนี้ตามด้วยเสียงครวญเบาๆ กูอยากอยู่ที่นี่ กูหิว อย่าไล่กูเลย ผมกัดจันพูดออกไป มึงไปหาที่อื่น ที่นี่มีแต่หมูสับ มึงจะอยู่ไม่ได้ เสียงนั้นเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินหายไปในความมืด หลังจากคืนนั้น ผมยังได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆบ้าง เหมือนมีใครคอยตามหลอน แต่ไม่กล้าเข้าใกล้เพื่อนผมอีกเลย ทุกครั้งที่มันพยายามเข้ามา กลิ่นมาม่าหมูสับจะทำให้มันถอยไป สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องนี้ฟังแล้วขนหัวลุก แต่เกิดขึ้นกับผมเองจริงๆ คุณคิดว่ากลางคืนในชุมชนมุสลิม เสียงละหมาดแว่วๆ และเงาสลัวรอบห้องเช่า จะซ่อนอะไรไว้บ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆ ปลอดภัย และมีความสุขทุกคืนที่หลับตาครับ